สวัสดีครับ พบกับช่องพ่อบ้านใจกล้าบายอิสราเอล มื้อนี้เฮาสิพามาตกปลาครับ หรือว่าซิดเบ็ดบ้านเฮานี่เองครับ
มาตกแถวใดล่ะบ่าวเบียด
เดี๋ยวนี้ครับอยู่แถวไอ้ลีฮูบครับ เขตลีฮูบครับ ตัวนี้เป็นแอ่งน้ำครับ เป็นคลองนะครับ ปลานี่จะเป็นปลาที่เขาปล่อยนะครับ จากไอ้บ่อครับ ปลาน้อย ปลานิล เป็นปลานิลครับ ส่วนหลาย ปลานิล ปลาดุกเนาะ ส่วนหลาย เขาปล่อยมา ปลาที่เขาโละถิ่มครับ เขาจะปล่อยลงคลองถิ่มมา คนไทยมาหาซิดเอาครับ ตรงแถวนี้ มาเบิ่งเหยื่อกันเลยครับ เนี่ย นี่เด้อ เนี่ย กุ้งครับ
กุ้งกับหยังครับเหยื่อเฮา
กุ้งกับเนื้อหมูครับ
หาขี้กระเดือนบ่มีครับมื้อเช้านี่
ขี้กระเดือนมันหน้าร้อนครับ มันหน้าแล้ง มันหายากนะครับ แถวบ้านบ่อ น้ำก็บ่ลึกนะครับ ประมาณเพียงขาตัวเขานี่แหละครับ
บางยาได้เต่าไปสองตัวแล้วครับ
ร้อน อากาศร้อนเนาะมื้อนี้
นี่แหละ ซิดแล้วก็ถิ่มไว้นี่นะครับ
โอ้ หาอยู่หากินครับ แบบบ้านๆ ตกปลาครับ แต่ว่าเขาบ่ให้เอาพวกด่างพวกหยังลงครับ เพราะว่ามันตรงนี้มันจะผิดกฎหมายบ้านเขาเนาะ ถ้าเป็นการตกนี่ มันก็เขาสิให้อยู่ อนุโลมให้ครับ บ้านเขามันเป็นสัตว์สงวนหลายครับ บ้านนี้ คือเมืองไทยเนาะครับ เมืองแดดรถทั้งคุณเพิ่นก็มาซิดกันครับ แต่ว่าเพิ่นซิดปลาดุกทางเพิ่น
แต่คนไทยเพิ่นก็
เอาบ้านไหนเนาะบ้านนี้
ซิดคือกันครับ
คนไทยครับ จากแคมป์อื่นเพิ่นก็มาซิดคือกัน
บ่ต้องอายดอก ออกยูทูบโลด <laughs> นี่นะครับ ก็คือบรรยากาศครับ พากันมาหาซิดเบ็ดครับ วันหยุดครับ แดดก็ร้อนครับ นอนแต่อยู่ห้องหลายก็สิเป็นรอยครับ
ถ้าเงี้ยขี้เดือนก็จะเป็นช่วงหน้าหนาว หนาวมาพร้อมฝนครับ บ้านนี้ ประเทศนี้ หน้าหนาวจะมาพร้อมหน้าฝน
ทางหลังนั่นก็คือคำแหละครับ สำหรับเขาเจ้าเฮ็ดงานคือกันแหละครับนะ แต่บ่รู้มันเป็นคำอิหยัง
ผักอีตู่
ผักอีตู่คือกันนี่แหละ
ผักอีตู่กับผักสะระแหน่ อีตู่คำเตี้ยนี่ครับ ต้นไม้ต้นไหลก็บ่ค่อยมี ฮ้อน
แต่ก็สิไคแหน่กันอยู่ภาคใต้อยู่ตั๊ว
ภาคใต้กับทะเลทราย สัมภาษณ์เพิ่นเนี่ย เสือดำเนี่ยมาแต่จักโมงจักโมง
เออ เดี๋ยวเพิ่นก็มาดอกครับ บ่ต้องห่วง เพิ่นไปไสบ่รอด รถเพิ่นอยู่นี่
ผมขอน้ำกินนะครับ นี่ถือนี่บ่นี่ น้ำนี่
บรรยากาศมาหากินครับ บรรยากาศบ่มีหยังเฮ็ดครับ วันหยุดว่างจัด เบิ่งป้อมแล้วครับนี่ บ่ทันกระดิกอยู่ เมื่อกี้ก็ได้เต่า บั
กม่วงนะ บักม่วงเนาะยามนี่
ม่วงครับ
บักม่วงส้ม บักม่วงคล้ายๆ บักม่วงแก้มแดงบ้านเมืองไทย
มันคล้ายๆ บักม่วง R2E2 นะ ของเขานำเข้ามาปลูกแถวบ้านเฮา
คล้ายๆ แต่ว่าเป็นดิบ แก้มแดงแต่ว่าดิบ เปรี้ยว เปรี้ยวคือกัน
จั่งใดก็ฝากพี่น้องครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ครับ ช่องพ่อบ้านใจกล้าบายอิสราเอลนะครับ ทางช่องยูทูบแล้วก็เฟซบุ๊ก เอา บ่าวบีทมีหยังที่เว้ากับพี่น้องบ่ สิจบคลิปแล้ว
ผู้ใดอยากมาอิสราเอลนะครับ เบิ่งไว้เด้อครับ หาอยู่หากินก็บ่ยากดอก คือบ้านเฮานี่แหละครับ แต่ว่ามันฮ้อน ไอ้งานฮ้อนเนาะ ทางนี้ฮ้อนก็ แต่ว่างานก็บ่ถือว่าหนัก หาอยู่หากินก็หาง่ายอยู่ครับ พอหาได้อยู่ ก็ดีอยู่ครับ อยู่ประเทศนี้ เงินก็ดี
เอาของไปแลกเปลี่ยนกันตามแคมป์
ของกินมาหลายๆ เด้อครับ ผักมีสี่ใบก็บ่ค่อยมีดอกแถวนี้ เท่านั้นล่ะ ครับ ฝากไว้นะครับ ช่องพ่อบ้านใจกล้าบายอิสราเอลนะครับ ขอจบคลิปแค่เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ